สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ <laughs> โอ้ย มื้อนี้ก็อยู่ที่เถียงนาผาสุกคือเก่าพี่น้อง หัวน้อยก็ย่างมาดม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศยามเที่ยงๆ เนาะพี่น้อง ไปได้แม่นาง มาเข้ากล้องนำข่อยเซยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูแกงหน่อไม้ แล้วก็ตำหมากหุ่งเหิ่มพี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นสิเป็นคนลงมือหั้นแหละเนาะ บ่มีอย่างอื่นเนาะ มื้อนี้ก็เลยไปหาหน่อไม้มา แล้วก็ปิดหมากหุ่งเหิ่มอยู่เฮือนมาตำกินพี่น้องเอ้ย มักมาให้เกาคอ <laughs> โอเคเนาะพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่าง กะไปเบิ่งไปชมเมนูของเฮามื้อนี้กันเลยเนาะ ว่าสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง นี่ก็สิเป็นหม้ออันหน่อไม้เฮาเนาะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นก็ใส่น้ำยานางลงไปเขียวๆ เนาะ แล้วก็สิใส่ข้าวเบือลงไปพี่น้อง ข้าวเบือที่ตำเตรียมไว้เนาะ พริกดิบก็บ่มีอีกพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ อาหารหลักของคนบ้านนอกคอกนาก็มี นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็กินปนกันไปนำแหละเนาะ กินแต่อย่างอื่นหลายมันก็เบื่อ ก็บางมื้อก็จะกินแกงหน่อไม้ ตำบักหุ่งไปจั่งซี้เนาะ ปะปนกันไปหั้นแหละ แล้วก็แป้งนัวพี่น้อง ส่วนปลาแดกจักหน่อยเพิ่นจั่งสิใส่ตำหลังเนาะ นี่สิเป็นผักขะแยงพี่น้อง แล้วก็จิหล่อน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าเห็นควายมันเวลาไปหาหน่อไม้แล้วขุดซื่อๆ บ่ได้ตั้งใจขุดเนาะ ก็เลยได้น้อย สิใส่แกงหน่อไม้หั้นแหละพี่น้อง แล้วก็สิใส่หมากบวบลงไปพี่น้อง สูตรนี้ใส่น้ำตาลนำน้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่จิหล่อลงไปเลยพี่น้อง ส่วนอันนี้เป็นหมากหุ่งเหิ่มพี่น้องนี่ แล้วก็มีมะเขือเอิก หรือว่ามะเขือขนเนาะ ใส่นำจั่งแซ่บพี่น้อง นี่แหละข้อยมักมักตำใส่หมาก อันนี้รสชาติมันออกส้มๆ พี่น้อง หมากนาวก็อยากเน่าแหละเนาะ ตำหมากหุ่งเหิ่มมันก็แซ่บคักปานหยังแล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ เอื้อยเพิ่นก็ตองปลาแดกใส่ลงไปเนาะพี่น้อง ตองก้างมันออกเนาะ โอ้ เป็นตาแซ่บคัก เขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง มีหมากบวบ มีจิหล่อใส่เนาะ ตอนนี้ก็ใส่ผักขะแยงลงไปเนาะพี่น้อง พอรสชาติก็พอดีเลยเนาะ
พอแล้ว บ่ใส่หลายดอก
ใส่หลายแล้วก็คิวเด้ ผักขะแยงยุบแล้วก็ปรุงหม้อพี่น้อง มันหอมกุ้มกุ้มอยู่เนาะ อาหารหลักของคนบ้านนอกคอกนา แกงหน่อไม้
เน้นๆ เลย
โอ้ กลิ่นหอม หิวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ แล้วเลยพี่น้อง บัดนี้แกงหน่อไม้เฮาก็ได้เนาะ ต่อไปก็สิตำหมากหุ่งต่อพี่น้อง ก็สิปรุงเครื่องเนาะ
ใส่จักหน้อย หมากหุ่งมันหวาน
หุ่งเหิมมันจากหวานๆอยู่แล้วเนาะ แป้งนัวพี่น้อง เมื่อกี้นี่น้ำตาลเนาะ
ละลายไปจากแป้งนัว
แล้วก็ปลาแดกพี่น้อง ใส่ปลาแดกขวดกับปลาแดกตอนผสมกันเนาะ มันจะแซ่บ คันใส่แต่ขวดอย่างเดียวก็บ่แซ่บพี่น้อง ปลาแดกหอมกุ้มๆพี่น้อง ปลาแดกตอนแบบสิเหมาะสำหรับตำบักหุ่งเด้นี่ นี่พี่น้อง นัวคักแม่เพิ่น ตามด้วยน้ำปลา
ปลาแดกนัว
มันบ่ได้หมิ่นนะ มันคือปลาแดกตวงนะ อันนี้ปลาแดกเหมาะสำหรับตำนัวจ้ำนะ บักนาวพี่น้อง
บ่ใส่หลายดอก
เพราะว่าหมากเอิกมันก็ส้มเนาะ
ใส่หมากเอิก
ใส่หมากเอิกหลายๆ มักกินตอนมันพี่น้อง
ส้มหวานๆเนาะ
รสชาติส้มๆหวานๆ
มะนาว
ออกหวานนิดหนึ่ง ยำตอนมันโอ้ยแซ่บพี่น้องเอ้ย ก็สิใส่หลายเติบเนาะพี่น้อง เกลือเอิก มักกิน แล้วก็ยวกมันเข้าเครื่องก่อนเนาะ ใส่เส้นบักหุ่งลงไปพี่น้อง
กระแดงเพิ่มเลย
ใกล้สิสุกแล้วบักหุ่งแล้ว
เสียแต่บ่มีบ่อนซื้อข้าวปุ้นเนาะ
บ่มีข้าวปุ้นมายุบเนาะ ตลาดก็เขาเจ้าปิดยังบ่ทันได้เปิดอะไรพี่น้อง อ้าโธ่ คักแล้วมื้อนี้หมากหุ่ง หมากหุ่งเหิม มีมะเขือขนใส่นำ ปลาแดกกับปลาแดกนัวๆซะพี่น้อง หิวข้าวแฮงแล้วซะเนาะ แฮงสิคัก แกงหน่อไม้ก็เขียวคักคือหยังมื้อนี้ สีสันสวยงามเลย หอมกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย หอมเนาะ คักอีหลีนี่ นี่พี่น้อง หน้าตาแกงหน่อไม้ของเฮาก็ได้ ป้า คือสิแซ่บขนาด หอมหอม ตำบักหุ่งเหิมพี่น้อง ใส่มะเขือขน หอมกุ้มๆ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเที่ยง
สาวเพนกับน้องแพรวบ่ได้ออกมามื้อนี้เนาะ มื้ออื่นคือสิออกมาครบอยู่ดอกพี่น้อง เกี่ยวข้าวมื้ออื่นเนาะ
ของหน่อไม้เฮ็ดจีออก
ตำบักหุ่งเหิม
ครับตำมะฮุง น้ำยกเข็ดครับ
ไปกินข้าวตอนมัน
เขาตำราเลยมันเนี่ยตำหงแกงหน่อไม้
มันจะคงมีเลือด คงมีเลือดเลย
มีแต่แนวบ่มีเลือดมันนี่แต่ก็แซ่บพี่น้อง กินแนวมีเลือดแน่บ่มีเลือดแน่ปนกันเนาะ เอาละครับบ่วงให้เป็นบ่วงจะวะ
กินแต่แนวมีเลือดไหลล่มงัว
ก็เบื่ออีกได้อะ
<laughs> จากเดือนนึงเนี่ย
โอ้ยพอดีเปิดเลยแล้วเหรอ กินบ่กี่มื้ออ่ะกินยังก็ยังเปิด
ล่มหมึกเทิกดำนี่เกี่ยวเข่า <laughs> ใครได้เนาะชีวิตเป็นขักกว่านะ
ไปซิก้าเนาะ เฮ็ดหน่อไม้
พอดีบุกินนั่นเนื้องัว
เคี้ยวคักเลยมื้อนี้
เลยเปิดด้วยค่ะ
ยังเปิดเลยอยู่ เอาไปเฮิงเลยพวก
อุ้ยงัวน้อยเลยเนี่ยยังเบื่อนะ
เธอจะบอกใหญ่ๆเนาะ
มันจะบอก ยังกล้องอ่ะ
บ่มีเง
ให้มันบอก
บ่มีน้ำกิน ลงทุนขาดำนี่ เงินหมื่นหายไปในพริบตา
ถ้าเลยหลอกเรียง คำชื่อกับ1,000คำที่กินเลยนะ
มีบ่คนแนวนี้เนาะ
บ่มีเนาะ อยากก็ไม่จะซื้อกิน คำกินมันก็เบื่อแล้วมันเบื่อเบิด
2-3 โลก็เบื่อนะ
คิดตอนเอิก แล้วเมี่ยงกับเมี่ยงได้ทั้งสองอย่างเลยมัน เหมือนแกงหน่อไม้ เมี่ยงกับมะฮุง กระถินนี่
ผักขาติ
ค่ะขะแยะ
ที่เอามาปลูกนะ ผักคะ
ก็จะเอาอย่างมันเอากิ่งเอางามาซ้ำบ่
ตัดกิ่งมัน ซ้ำเอา
ปลูกได้อยู่ตามสบายหัวบงงวน
ที่ขุดอะไรเนาะ
มันลามคือ ปลูกคนอื่นบ่เป็น
อากาศร้อนๆมัน งานตึงๆเนาะ
เดี๋ยวเขาได้เลยเนาะ พระเจ้า
พระเจ้าใช่ไหม ลายแบบเนาะไม่เห็นก็ได้แสดงว่า
อ่อนเลยมา
มันอ่อน
เผ็ดเผ็ดเป็นแผลในปากปะกินยังก็ยาก
หมอจอนเพิ่นออกไปกินจานข้าวใส่ถ้วยเลยพี่น้อง
แยกกินต่างหาก
เพิ่นมักกินเอาข้าวลงไปคลุกกับน้ำแกงหน่อไม้ใส่ถ้วยเนาะ
เปื่อยเนาะเป็นยังจ้ะ
เฮ็ดไรกะฮ้อนเอ้าปงเฮิงเติบแล้วก่อนปงเฮิงเติบเลย
ตั้งไว้เนาะ
เลย
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ฮ้อนๆอากาศก็ฮ้อนลวกปากนะ
ปะ
ใหญ่โพดอะไรก็ได้ ไรโพธิ
กว้างเนาะ เปิด
สิจิกประแดกตอนน่ะ
จิกบ่
ฮ้อนดี
ตอนมันพี่ค่ะ ฮ้อนฮ้อน
เป่ามันก่อน ใส่ม้นมัน
แซ่บ ต้องมากก็แซ่บแล้วมึง
เบิดอยู่บ่ แกงบักลาย
เก่งลาย
แกงถ้วยทำดี
สักบาทหนึ่งบ่
อ่ะ
ลมกับพัดมาแล้วว่า ฮ้อน
เหือแตกเหือแตนพี่น้อง อากาศร้อนกินแนวร้อนๆใช่ดอกเนาะ
แกงพอดีติดใจแกงไม้แซ่บ
หือ
<coughs> แกงพอดีติดใจว่ะมันจะแซ่บ
พอดี
ถ้วยเดียว
กินแล้วพอดีคิดฮอด
คือจะกินอีกไหม
ฮ้อน
ที่ตอนมันคือ
<laughs>
เป็นอย่างเดียวเนาะก็เจ้าคือเอิ้นหมักเอิก เอิกหมักเอิก ตอนนี้ก็กินเริ่มอิ่มเลยเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้สำหรับกันเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องผู้พ่อคลิปหน้าพุ่นเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี
สบายดี
สบายดีเนาะ